ปิดฉาก BLACKPINK BORN PINK World Tour รอบ final อย่างสวยงามค่ะที่ Gocheok Sky Dome ในกรุงโซลแล้วนะคะ และต้องบอกเลยว่าเป็น World Tour ที่ยาวนานนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงวันนี้ค่ะ ก็ สิบเอ็ด เดือนกับ สี่ ทวีป หกสิบหก รอบการแสดง เอเชีย สามสิบ รอบ อเมริกาเหนือ ยี่สิบเอ็ด รอบ ยุโรป สิบเอ็ด รอบ เอเชียนี้ สี่ รอบ มีเจ็บมีป่วยกันบ้าง แต่สาวๆก็ผ่านมันมาได้ ทรหดอดทนมากๆค่ะ ต้องคารวะและเก่งกันมากๆเลย คาดการณ์ยอดคนเข้าชมมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านคนค่ะ ทำรายได้ประมาณ สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญอเมริกา หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ปังไม่ไหวค่ะ สำหรับการโชว์ปิดท้ายของสาวๆ BLACKPINK นอกจากจะจัดการแสดงแบบจัดเต็มให้สมกับเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ยังเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นที่จับตามองของคนทั้งในและนอกด้อมว่า หลังจากจบทัวร์คอนเสิร์ตนี้แล้วอนาคตของ BLACKPINK จะเป็นอย่างไร เมื่อทัวร์คอนเสิร์ตจบลงก็ถึงเวลาที่ต้องติดตามการต่อสัญญาของสมาชิกวงกันอย่างใกล้ชิดอีกครั้ง และสิ่งที่แฟนๆให้ความสนใจกันเป็นพิเศษ คงหนีไม่พ้นช่วงพูดปิดท้ายคอนเสิร์ตของสมาชิกแต่ละคนที่มักจะกล่าวขอบคุณแฟนๆ ก่อนจะจบคอนเสิร์ตอย่างเป็นทางการ โดยเจนนี่บอกบลิงทั่วโลกว่าฉันอยากบอกว่าขอบคุณมากๆนะที่ทำงานกันอย่างหนัก ปีนี้เราครบรอบ เจ็ด ปีกันแล้วนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยได้อยู่เกาหลีกันเท่าไหร่ค่ะ ก็แอบเสียดายเลยอยากจะจัดคอนเสิร์ตรอบ final ที่โซลค่ะ ที่สำคัญและขาดไม่ได้คือทีมงานทุกคนขอบคุณนะคะ และขอบคุณบลิงมากๆนะคะ ในอนาคตพวกเราจะเป็นแบล็คพิงค์ที่เจ๋งยิ่งกว่าเดิมนะคะโรเซ่ผ่านมาประมาณ สามถึงสี่ ปีไหมนะคะ ที่ตอนคอนแรกที่เจนนี่ร้องไห้ยังรู้สึกเหมือนเมื่อวานเลย แต่ตอนนี้มาพูดถึงความรู้สึกในความรู้สึกทึ่งมาก มีความสุขมากค่ะ ในอนาคตก็จะพยายามเต็มที่เพื่อที่จะเป็นแบล็คพิงค์ที่เจ๋งยิ่งกว่าเดิมค่ะ Lisa คนที่กำลังดูอยู่ทางออนไลน์กำลังรับชมอย่างสนุกสนานไหมคะ ฉันจดโน้ตมาในโทรศัพท์เพื่อไม่ให้ลืมค่ะ ขอเอาไปก่อนนะคะเราอยู่ด้วยกันมา สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก วันแล้วค่ะ ถ้าไม่มีบิงก็คงทำไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะอากาศดีหรือไม่ดี แต่ก็ขอบคุณมากๆที่คอยให้กำลังใจเสมอ ขอบคุณที่ทำให้ช่วงวัยอายุ ยี่สิบ ปีของฉันเปล่งประกายนะคะ จีซู ขอบคุณบลิงมากๆที่ทำให้ทัวร์เป็นไปอย่างดี วันนี้ขณะที่แสดงมีความคิดมากมายเลย ได้ไปได้หลายประเทศเจอบิงมากมาย สตาฟทีมงานทุกคนทำงานหนักมากๆ ขอบคุณนะคะ นอกจากนี้เมื่อจบคอนเสิร์ตก็มีการขึ้นภาพ BLACKPINK บนจอภาพพร้อมข้อความว่า BLACKPINK จะอยู่กับคุณตลอดไปอีกด้วย แน่นอนว่าเมื่อแฟนๆได้ฟังแบบนี้นะคะ ก็แสดงความคิดเห็นกันไปคนละทิศคนละทางค่ะ บางก็บอกว่าทัวร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้อาจจะเป็นทัวร์คอนเสิร์ตส่งท้ายสาวๆจริงๆ เพราะแต่ละคนจึงแสดงคอนเสิร์ตกันเต็มที่เหมือนจะไม่ได้แสดงด้วยกันอีกนาน บางคนก็บอกว่ายังมีความหวังที่จะได้เป็น BLACKPINK ต่อสัญญาอยู่และยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เพราะยังไม่เห็นสัญญาณอะไรที่จะแสดงออกชัดเจนว่าสาวๆจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอีก และอีกอย่างเจนนี่ก็ได้บอกว่าจะพยายามเต็มที่เพื่อจะเป็น BLACKPINK ที่เจ๋งยิ่งกว่าเดิม สำหรับสัญญาของสาวๆ BLACKPINK ก่อนหน้านี้ วาย จี เคยบอกเอาไว้ว่าจะประกาศหลังจบ World Tour และในที่สุดเวลานั้นก็มาถึงแล้วค่ะ การต่อสัญญาระหว่าง BLACKPINK กับ วาย จี จะเป็นอย่างไร วาย จี จะไม่สามารถเลื่อนการแถลงถึงอนาคตของ BLACKPINK ได้อีกต่อไปแล้ว มันถึงเวลาที่ วาย จี จะแถลงอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ เพราะถ้าช้าไปกว่านี้หุ้นอาจจะร่วงหนักกว่าเดิม เพราะขาดความน่าเชื่อถือ อย่างไรก็ตามก็มาคอยอัปเดตกันอีกทีหลังจากนี้นะคะส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ